สวัสดีค่ะทุกคน มามิต้าค่ะ Hello everyone, it's Mommy Ta. Last summer when my kids were holiday, we went to San Francisco for weekend getaway. ก็ปิดเทอมที่ผ่านมานะคะ มามิต้ากับเด็กๆได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ ซานฟรานซิสโกค่ะ อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ สำหรับวันสุดสัปดาห์ I have some photos that would like to share with all of you. Let's go. ก็มีภาพนะคะ แล้วก็บรรยากาศต่างๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ การเที่ยวครั้งนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ มามิต้านะคะ พาเด็กๆขึ้นรถนะคะ ประจำทางนะคะ แล้วก็ลงเรือค่ะ แล้วก็นั่งรถไฟใต้ดินนะคะ คือครบทุกอย่างเลยค่ะ เด็กๆชอบมากค่ะ เมืองซานฟรานซิสโกที่มามิต้าไปนะคะ เป็นเมืองใหญ่นะคะ คนอยู่กันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็การคมนาคมของเขาอย่างรถโดยสารประจำทางเนี่ยจะสะดวกกว่าการใช้รถส่วนตัวนะคะ เพราะถ้ารถส่วนตัวเนี่ยจะหาที่จอดค่อนข้างลำบาก แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงด้วยนะคะ การใช้รถโดยสารอย่างก็คือให้ดาวน์โหลดแอปนะคะ จะมีแอปพลิเคชันนะคะ เราก็จ่ายทางบัตรเครดิตนะคะ อย่างมามิต้าใช้ One Day Pass นะคะ ก็โหลดเข้ามาแล้วก็จ่ายเงินเวลาเราขึ้นรถโดยสารในระหว่างวัน เราก็สามารถเอาโทรศัพท์โชว์แอปได้เลยค่ะ นี่ก็คือเป็น Math and Science เป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์นะคะ ให้กับเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ ลูกสาวคนโตจะชอบมากๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถจับได้ทดลองดูได้นะคะ เมืองซานฟรานซิสโกนะคะ อากาศจะค่อนข้างไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ แค่กำลัง มามิต้าว่ากำลังสบายๆนะคะ แค่มีแจ็คเก็ตตัวเดียวนะคะ ไปได้ทั่วเมืองนะคะ นี่ก็คือ อีกที่หนึ่งนะคะ เรียกว่า Pier 39 หรือว่าท่าเรือ 39 นะคะ ก็จะเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถซื้อของหรือว่าจะไปดูอควาเรียมของปลา สัตว์น้ำใต้ทะเล อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะมี 2 ชั้นค่ะ มามิต้าก็มาที่นี่โดยการใช้รถประจำทางเหมือนกันค่ะ สะดวกมากๆ ใน Pier 39 เนี่ยนะคะ ก็จะมีร้านอาหารร้านไอติมเหมือนกันค่ะ ตอนพักเที่ยงมามิต้านะคะ ก็มากิน clam chowder นะคะ เป็นซุป หอย นะคะ ใส่ครีม แล้วก็มีขนมปัง ขนมปังที่มีรสชาติ เปรี้ยวๆนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ แปลกๆดี หลังจากทานอาหารเสร็จค่ะ เราก็เดินต่อเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีร้านขายผลไม้นะคะ ขายของที่ระลึกต่างๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถหาซื้อ ตั๋ว เรือเฟอร์รี่นะคะ ที่จะไปดู สะพานโกลเด้นเกตก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ตัวเล็กนะคะ ขอแวะร้านไอศครีมก่อนค่ะ This trip would not complete without merry-go-round and ice cream. ก็ทริปนี้นะคะจะไม่สมบูรณ์นะคะ ถ้าไม่มีไอศครีมกับม้าหมุนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตามที่เห็นในภาพเลยค่ะ มามิต้าก็ จัดหนักสนุกไปกับเด็กๆด้วยนะคะ หลังจากเล่นเสร็จนะคะ ก็ขึ้นรถรางค่ะ ไป ลงเรือเฟอร์รี่นะคะ เพื่อที่จะไปชมสะพานโกลเด้นเกตค่ะ มามิต้าถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนะคะ การไปเที่ยวกับเด็กๆครั้งนี้นะคะ มามิต้าไม่ได้เอารถเข็นของตัวเล็กไปนะคะ ก็สนุกดีค่ะ ตัวเล็กก็เก่งค่ะ เดินตลอดทั้งทริปเหมือนกันค่ะ มีบ้างที่ให้แม่อุ้มนะคะ อย่างภาพที่เห็นด้านหน้านี้ก็คือคุกนะคะ สร้างขึ้นมาประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ตอนนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ผู้คนสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้แล้วค่ะ แล้วนี่ภาพก็คือเป็นสะพานโกลเด้นเกตค่ะ อาทิตย์หน้าจะพาเพื่อนๆลงเรือเฟอร์รี่นะคะ ไปดูสะพานโกลเด้นเกตกันค่ะ For next week, I like to take you all to see Golden Gate Bridge. If you like the video, please like and subscribe. We appreciate for your support. Thanks for watching. Bye. หากเพื่อนๆชอบวิดีโอ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มามิต้ากับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย